สวัสดีครับ
โอเวอร์ไม้แถว
พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ กะมาทาสีโรงเรียนครับ นะครับเป็นลายใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับผมก็เป็นคนทาสีเหลืองส่วนพี่คนหนึ่งมันก็เป็นคนที่ลายใหม่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะพอได้เขาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ
จับให้
นี่ครับ กำลังเห็นเป็นลายใหม่ครับพี่เพื่อนกับประสบการณ์หลายงานแล้วครับผ่านมานะครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ส่อง YouTube ของ ซบโชคฟาร์มเนาะ
บ้านสวนประสบโชคครับ
ซบโชคไว้บอกผิดครับ
ครับผมเป็นหยังครับเอาอ้าย
คนมาติดตามหลายนะครับ
ครับบอก
ตอนนี้การเข้าคอนเทนต์นี้คือเป็นเรื่องการสร้างลายใหม่นะครับโดยสีน้ำอะคริลิกนะครับพ่อแม่พี่น้องคือสามารถเปลี่ยนได้ขั้นต้นคือเขาลองพื้นแล้วเอามาขึ้นลายโดยการ อันนี้ฟองน้ำพิเศษอัดแน่นเป็นเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าไม่ใช่ฟองน้ำเบาะมอเตอร์ไซค์นี่มันจะยุ่ยขาดง่ายนะครับตัวนี้มันจะ เราชุบน้ำก่อนแล้วมาผสมสี ล้างได้ครับพ่อแม่พี่น้องชึบ ปั๊บ ปั๊บเลยครับสีเหลืองผสมแล้วเป็นยังมันจะเป็นเส้นแนวนี้เพราะว่า เขากดคอยเนี่ยมันจะสีเป็นเงานะครับถ้าเขาลงมือแห้งๆหนักๆมันก็จะเป็นเส้น ขอแค่ให้เส้นต่อกันครับ ประมาณนี้นะครับ ลากไปเลยนะครับพอมันแห้งมันจะสวยครับมันจะขึ้นลาย มันจะเป็นเส้นเห็นไหมครับสังเกต เพราะว่าฟองน้ำมันโบเรียบมันมีหู มันไหนมีอากาศพอมีอากาศฟองน้ำใส่แล้วปุ๊บ เอาลากมันก็เลยเป็นเส้นครับนี่คือสาเหตุที่สงสัยฟองน้ำอันมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ นี่พี่ปิ๊กนะครับ เพื่อนกะล่างลงสีครับพ่อแม่พี่น้อง ลงสีเป็นลายใหม่นะครับเนาะงานเพื่อนกับลายแหละครับพ่อแม่พี่น้องหลายอย่างในโรงเรียนครับกับเป็นลายใหม่ทั้งหน้าโรงเรียนทั้งอันนี้ ก็ได้มาเฮ็ดน้ำมาข้านครับ
เริ่มต้นในเทศต้องการนะครับแต่
นี่นะครับ
อยากได้ลายใหม่เลยศึกษาเนี่ยครับช่อง YouTube ต่างประเทศพวกตะวันออกกลางครับเขาเห็ดง่ายแห้งครับก็เลย
ครับ
ลองมาประยุกต์ใส่กับโรงเรียนเราในการเรียนการสอนวิชาศิลปะนี่ครับ
นะครับ
แต่ที่ว่าประสบความสำเร็จนะครับรับงานมาก รับงานเป็นแสนก็รับมากนะครับ
ครับพี่เพิ่นก็รับงานมาหลายงานนะครับเนาะ
ตารางเมตรละ 200ครับ พวกสีเนี่ยเป็นสีลายใหม่เขาเอาตารางเมตรละ600ครับแต่ของผมเนี่ย
นะครับ เอา
แค่200ครับก็ผู้ทัดรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ผมไม่ได้รับนะครับผมพามาซอยไปซื้อครับพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสิพาทายเบิ้งให้เพื่อนเฮ็ดไปเรื่อยนะครับเด้อ
แล้ว ครับถึงแล้วเขามาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง
นะครับ ครับ ครับพ่อพี่น้องได้แผ่นหนึ่งแล้วครับนี่
ครับก็ 50% แล้วครับ
นะครับ 50% นะครับ
เหลือของเคลือบเหลือลง
อันนี้ผมสิพาไปเบิ่งไกลครับเบิ่งไล่มันไกล
เฮ็ดงานไม่เรียนแต่เฮ็ดราคา
นะครับนี่ครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปอีกฝั่งหนึ่งครับนี่พี่เพิ่นกำลังวาด
เปิดมารองพื้นลายไม้เขาเสียเสียนมันครับเสียนไม้เขาลากเส้นมันจะเป็นเสียนไม้เสียน คือสีน้ำตาลนะครับ ลากเป็นเสียนเดียวไปเลยครับพี่น้อง มันจะเป็นเสียน คือใหม่นะครับได้เสียนแบบนี้ให้สั่งเอาครับมั่วไปเลยกัน มันบ่มีตายตัวนะครับ เอาเขากดแห้งมันจะเป็นเสียน เห็ดควายมันจะเป็นเงาครับ มันจะเป็นเส้นแบบกดแห้งมือกดลงในฟองน้ำนะคือสีผสมแล้วเนี่ยเขาลากเลยมันถึงเส้นเลยมาครับมันจะเกิดไล่เองมัน ทีนี้เขาจะมาเก็บรายละเอียดว่าเขาสีเน้นนักมองไว้เขาเรียกเอา จริงๆไม่ใส่ฟองน้ำเป็นเดียวในการเขียน คือมันเขียนหลายที่เราจุ่มเอาส่วนนี้อยากได้สีดำก็จุ่มสีดำเอา อยากได้ให้หมุนก็หมุนปองสี
เฮ็ดตาใหม่เนาะครับเนาะ
ตามใหม่ ถ้ามันบางกว่าเท่ากับเน้นนักสีดำ อย่าลืมว่าฟองน้ำต้องจุ่มน้ำก่อน เอามาแตะสีดำมันกับมาจับหมุนกับ ลากไว้เลย จะเกิดตัวไล่ มันเคลือบมันจะสีงามครับพี่น้อง ลากไปเที่ยวเดียวครับเส้นเดียว ลากเส้น ครับเป็นไล่มาแล้วครับ
นะครับพี่เป็นกำลังเฮ็ดลายใหม่เฮ็ดตาใหม่เนาะครับอ้ายเนาะ ตาใหม่ครับ
อาจจะให้เส้นมันแล่นแบบไม่บ่เดียวเท่ากับขยับมือเสีย มันก็จะเกิดลวดลายเลย กด มันจะเป็นเส้นเดียวกัน ประมาณนี้ครับ
ครับผมสิพามาเบิ่งฝั่งนี้เท่านึงครับ ค่อนข้างสูงเลยครับชั้นสองของอาคารครับนี่
ประมาณ5 เมตรครับ
ครับ มานะ
5 เมตร
ครับสูงเลยครับจังไง โอ้ลายงามครับพ่อแม่พี่น้องนี่ตาใหม่ครับ
เลื่อนไปแล้ว
ตอนนี้ก็มี
ยาวไปเลยแบบ
พี่คนหนึ่งครับมาซอย ห้องผืนนะครับ พี่ปีกเป็นคนเฮ็ดลายใหม่ครับนี่
จะเพื่อมันไอ้จีน่า ทุกคนอยู่ตามตัวหมด
เพิ่นกำลังสอนงานกันนะครับ คนหนึ่งอยู่ข้างล่างคนหนึ่งอยู่
ลากแค่นี้จะได้รวด
นะครับ
มันจะเป็นใหม่ไป
กำลังพี่ปีกก็เฮ็ดลายใหม่เตรียมเพิ่นกะห้องพื้นนะครับ ตอนนี้ ครับ ระยะทางนี้อีกยาวไกลครับกะเฮ็ดไปเรื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในก็เศร้า นะครับ
มันเป็นเสียง แน่มันไกลมันถึงงามเลย
ครับ
มันสิเลี่ยงตาเลย คือบทต้องลงซ้ำสองเนี่ยเอาเส้นเดียวยาวเลย ลากเทียเดียวปื๊ด
ครับพูนครับอันเรื่องเหลืองทึ่งสีห้องพื้นสีเหลืองทึ่งผมก็ทาไปแล้วครับตอนนี้พี่เพิ่นก็มาทาข้างล่าง
แอมสังเกตถ้าสังเกตไหนว่า ทำเป็นรอด
พี่คนหนึ่งก็เฮ็ดลายใหม่ครับพี่ปิ๊กนี่เฮ็ดลายใหม่พี่แอมห้องพื้นนะครับ
ได้มันเดี๋ยวแต่มันจะเกิดนะครับ
นะครับ
คือฟิกบ่ได้นะครับพี่น้อง
ลายแล้วมันสิเกิดนะครับ กะ เรียนรู้ไปนำครับเฮ็ดไปนำเรียนรู้ไปนำนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ
อุ้ยจวดแล้วงานเดือนเนี่ยงานเดือน
ครับซอยกันครับจะได้แล้วเร็วๆครับ
แบบนี้งานเดือนกัน แบบนี้งานเดือนแล้วเรื่องอาจจะเรื่องเหมือนซ้ำ
ครับ
ว่าไอ้คนเห็นน่าสนใจรายการ
ครับ
ไอ้พวกสร้างมันเนี่ยมันมีขาวๆนี่
บอ
สร้างมันเลยครับ
บอเขาต้อง
มันจะบ่เป็นห้อยเนาะ
คือหลักมันจะเสร็จแล้วเนี่ยให้มันเสร็จเดียวนะเสร็จเดียวต่อกันแล้วเหมือนกัน
ผมสีมา ถ่ายไปเรื่อยๆครับ
ฮะเดี๋ยวแต่คนมาโยข้างหลัง
แล้วผมก็ ทาสีกันต่อครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ผมมาอยู่ข้างล่างครับมาถ่ายเบิ้ง นะครับด้านล่าง นะครับตอนนี้ครับ ได้ไปหลายเมตรแล้วครับ นะครับ ผมพามาเบิ่งข้างล่างนะครับ ลายใหม่
โอ้ของเลยครับของแล้ว สีกระจายเลยเหรอ
ครับพอพี่น้องเบิ่งไกลๆครับตอนนี้บ่ทันแล้วนะครับบ่ทันได้เก็บรายละเอียดนะครับ ผมสิพาย่างกลับไปเบิ่งไกลๆครับ ครับพี่เพิ่นกำลังทาฟังผุ่นครับ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ใกล้เตียวแล้วครับ ครับ เป็นลายใหม่นะครับ รอบสองสุดท้ายนะครับได้มาเติมสีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับให้มันเข้มๆของเรานะครับ นี่ครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับของการทาสีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ น่าจะได้ครึ่งทางนะครับ การทาสีลายใหม่นะครับ อยู่โรงเรียนนะครับ ผมก็สิได้พามา เบิ่งสำนีนะครับเด้อถ้าอยากเห็น ชิ้นงานการทาสีของจริงก็สามารถมาเบิ่งในที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนขุมคำวิทยาคารนะครับ ขี่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับเด้อ ใครสนใจก็ อยากเรียนรู้กับ พี่ปิ๊กนะครับคุณครูวันชัยชาวเมืองโขงนะครับก็ มาสอบถามได้ที่โรงเรียนขุมคำวิทยาคารนะครับ Facebook ยังพี่ปิ๊ก Facebook ยัง
วันชัยชาวเมืองโขง
วันชัยชาวเมืองโขงนะครับ แล้วก็ ใน YouTube เพิ่นก็มีนะครับวันชัยเรคคอร์ดนะครับก็สามารถไปเบิ่งเพิ่นได้นะครับ
บอกไปแล้วครับ
<laughs> นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับนี่ครับ ปิ๊กกับพี่แอมอยู่บนสูงครับ ก็ไต่ครึ่งทางนะครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ